ส่วนคนนี้นะคะ เป็นผู้หญิงญี่ปุ่นที่ชอบกินกาแฟ ยกมือขึ้นใครกินกาแฟชอบมาก กินกาแฟวันละ4ถ้วย 3-4 ถ้วย กินชีสกินขนมปัง แกก็เลยท้องผูกค่ะดูลำไส้คนท้องผูกนะคะนี่ ท้องผูกตลอดเลยต้องกินยาถ่ายทุกวัน เห็นไหมลำไส้แกนะคะเสร็จแล้วหมอชินยาก็เลยให้มาเข้าคอร์สของเขา พอเข้าคอร์สเสร็จปุ๊บหลังจากมาเข้าคอร์สหมอชินยาอยู่3 เดือน นะ เห็นไหมลำไส้สะอาดท้องผูกก็หายไปไม่ท้องผูกอีกแล้วเห็นไหมคะนี่ลำไส้สะอาดนะคะเนี่ย นะคะผู้หญิงคนนี้นะมาเข้าคอร์สหมอชินยาโดยให้กินน้ำด่างอย่างเดียวนะคะส่วนผู้หญิงคนนี้เป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านมลำไส้จะสกปรกนะคะ และไปให้คีโมมาแล้ว ให้คีโมมาแล้วนะลำไส้ยังสกปรกอย่างนี้ หมอชินยาก็เลยให้เข้าคอร์สสุขภาพ พอเข้าคอร์สปุ๊บหลังจากการรักษาแล้วลำไส้สะอาดมะเร็งเต้านมก็ดีขึ้นแล้วก็หาย เห็นไหมคะเกี่ยวกันนะคะลำไส้สกปรกโยงไปทุกเรื่องนะคะ ส่วนคนต่อมานี้เป็นมะเร็ง ลำไส้ แล้วก็เป็นคอเลสเตอรอล ความดันโลหิตสูง นี่ค่ะ นี่มะเร็งนะคะมะเร็งนี่เห็นไหมคะมะเร็งเนี่ย มะเร็งลำไส้ คอเลสเตอรอลความดันโลหิตสูง ดูลำไส้ของคนเป็นคอเลสเตอรอลความดันโลหิตสูงนะคะ ก็มาเข้าคอร์สนี้พอมาเข้าคอร์สนี้ลำไส้ก็สะอาดมะเร็งก็หลุดไปนะคะ หลุดไปยังไงดูค่ะ ยังมีร่องรอยของการหลุดอยู่นะ เนี่ย ยังมีแผลอยู่เลยนะคะนี่แผลเห็นไหมคะเนี่ย นี่แผลนะคะเนี่ย นี่คือแผลที่มันหลุดไปนะคะ ก้อนเนื้อมะเร็งมันหลุดไปนะคะ เด่นหนึ่งเชื่อว่าน้าติ๋มนี่ก็เช่นเดียวกันส่วนผู้หญิงคนนี้ อายุ 65 ปีเป็นมะเร็งเต้านมพวกเป็นมะเร็งเต้านมในลำไส้เสียสกปรกนะคะให้คีโมมาแล้ว6 เดือนเหมือนกัน6 ครั้งเหมือนกัน เนี่ยลำไส้สกปรก ก็มาเข้าคอร์สของหมอชินยานะคะ3 เดือนผ่านไปลำไส้ก็สะอาดมะเร็งเต้านมก็ดีขึ้นแล้วก็หายไปนะคะนี่ค่ะ นะคะ นะคะก็ดูเอาอาการดีขึ้นส่วนคนสุดท้ายนี้ เป็นคนที่กินเนื้อสัตว์มากดื่มเหล้ามากสูบบุหรี่มากเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็เป็นโรคเกาต์ด้วย มะเร็งต่อมลูกหมากจะคู่กับโรคเกาต์ นะคะเนี่ย